เที่ยวรอบกรุงไปกับกรุงเทพมหานคร
หากใครมีความรู้เรื่องเครื่องรางของขลัง จะรู้ว่าวัดสุทัศน์เทพวราราม ราชวรมหาวิหาร คือสถานที่ที่ขึ้นชื่อในการบูชาท้าวเวสสุวรรณมากที่สุด เนื่องจากเป็นวัดแรกๆที่มีการปลุกเสกท้าวเวสสุวรรณให้มีพุทธคุณศักดิ์สิทธิ์ โดยมีเรื่องเล่าว่าเมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม พระมงคลราชมุนี อดีตรักษาการเจ้าอาวาสวัดสุทัศน์ ได้ไปช่วยสร้างพระอุโบสถที่วัดศรีจอมทอง จังหวัดสระบุรี ซึ่งอยู่ในป่า แต่เกิดเหตุการณ์ประหลาด ชาวบ้านที่ไปร่วมมือร่วมใจกันสร้างพระอุโบสถ ถูกผีหลอก จึงแจ้งต่อท่านเจ้าคุณพระมงคลราชมุนี โดยท่านดำริว่าเมื่อถูกผีหลอกก็ควรสร้างนายของผี อธิบดีของยักษ์ นั่นคือท้าวเวสสุวรรณ ตามคติความเชื่อในพระไตรปิฎก เมื่อดำเนินการจัดสร้างและแจกชาวบ้านแล้ว ทุกคนได้นำติดตัวและไม่ถูกผีหลอกอีกเลย เจ้าคุณพระมงคลราชมุนี เป็นศิษย์ของสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ แพติสเทโว สมเด็จพระสังฆราช พระองค์ที่สิบสองแห่งกรุงรัตนโกสินทร์ ทรงสถิตณวัดสุทัศน์ การจัดสร้างท้าวเวสสุวรรณ จึงได้ใช้พิธีการสร้างพระเครื่องของวัดสุทัศน์ มาสร้างท้าวเวสสุวรรณ รวมถึงมีการนำชนวนศักดิ์สิทธิ์ที่เหลือจากการสร้างพระกิ่งวัดสุทัศน์ผสมลงไปด้วย และนี่จึงเป็นที่มาของท้าวเวสสุวรรณ ซึ่งเป็นพระองค์เล็กสำหรับพกติดตัววัดสุทัศน์ตั้งแต่นั้นมา ท้าวเวสสุวรรณวัดสุทัศน์ องค์ที่ตั้งให้ประชาชนสักการะอยู่หลังพระอุโบสถ สร้างขึ้นในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยดำริของท่านเจ้าอาวาสที่ได้รับทราบมาว่า ประชาชนมีความศรัทธาท้าวเวสสุวรรณของวัดสุทัศน์ แต่ไม่มีองค์บูชา จึงดำริสร้างท้าวเวสสุวรรณองค์บูชา โดยนำมาตั้งไว้ที่ด้านหลังพระอุโบสถ และไม่ได้สร้างเป็นองค์ใหญ่เหมือนวัดอื่น เนื่องจากวัดสุทัศน์เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก โดยการตั้งไว้ด้านหลังเพื่อให้ประชาชนที่มีความศรัทธาได้เข้ามาทางด้านหน้า เพื่อสักการะพระพุทธตรีโลกเชษฐ์พระประธานในพระอุโบสถก่อน เป็นการแสดงความเคารพต่อพระรัตนตรัยก่อนจะเดินออกทางประตูหลังไปสักการะท้าวเวสสุวรรณต่อไป หากประชาชนหรือนักท่องเที่ยวเดินทางมาที่วัดสุทัศน์สามารถมากราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณได้ ซึ่งทางวัดจัดเตรียมเครื่องบูชา ได้แก่ดอกกุหลาบเก้าดอก และธูปเก้าดอกไว้ให้
เวสสวัณโณ มเหสักโข ยักขราชามหิทธิโก ตังปูชนาวเสเนวะ
จากนั้นท่องคาถาบูชาและตั้งจิตอธิษฐานต่อท่าน
โส อันตรายโยจะนัสสันตุ ปาปะกโห จุปัทโว วัฏฏตังโข มะมังลาโภ สทาโสถีภวัน
และเคล็ดลับการมูให้นำศีรษะแตะที่กระบองเพื่อรับพลังดีจากองค์ท้าวเวสสุวรรณค่ะ โดยผู้ที่นับถือท้าวเวสสุวรรณนอกจากการสวดคาถาบูชาเป็นประจำแล้ว ต้องประพฤติตนอยู่ในสัมมาอาชีพ ควบคู่ไปกับการรักษาศีลห้า ได้แก่ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ ไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่พูดเท็จ ไม่ดื่มสุรา และของมึนเมา จึงจะถือว่าเป็นผู้ที่มีความศรัทธาในความศักดิ์สิทธิ์ของท้าวเวสสุวรรณอย่างแท้จริง เพราะเชื่อว่าท้าวเวสสุวรรณจะเมตตาและให้พรแก่ผู้ปฏิบัติดีนั่นเองค่ะ